กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป
ญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูสุวัตรประชาทร เสงี่ยมกตปุญโญอุไรรัม ในนามหลวงพ่อน้อย จะเดินทางไปงาน ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิต ที่วัดพุทธารามประเทศฟินแลนด์ วันที่ 30 มิถุนา ผู้ใด อยากจะร่วม ทำบุญ งานผูกพัทธสีมาก็คือ ลูกนิมิต 9 ลูก ลูกละ 10,000 บาท เป็นเจ้าภาพบวชพระ 21 รูป รูปละ 2,000 บาท สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ อาตมาภาพ พระครูสุวัตรประชาทร วงเล็บหลวงพ่อน้อย จะ มีกำหนดการเดินทาง ไปกลับก็ประมาณ 3 เดือน จากประเทศ ตัดลูกนิมิตประเทศฟินแลนด์เสร็จแล้วก็จะ เดินทางไปจำพรรษาที่ ประเทศ นอร์เวย์ ก็อยากจะได้พระประจำวันเกิด นะองค์ละ 10,000 บาท ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระครูสุวัตรประชาทร เสงี่ยมกตปุญโญ อุไรรัมในนามหลวงพ่อน้อย ฉะนั้นผู้เป็นเจ้าภาพได้ทำบุญร่วมตัดหวายลูกนิมิตต่างประเทศหาได้ยาก เราเคยตัดลูกนิมิตแต่เมืองไทย ทีนี้ต่างประเทศนานๆ จะมีประเทศหนึ่งครั้งหนึ่ง ใครสนใจอยากจะทำบุญตัดลูกนิมิต ลูกละ 10,000 บาทก็ดี สร้างพระประจำวันเกิดองค์ละ 10,000 บาทก็ดี และเจ้าภาพบวชพระ 10,000 บาท ขอโทษ เจ้าภาพบวชพระรูปละ 2,000 บาทก็ดี ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่อาตมาภาพเป็นประจำทุกๆ วัน ขอให้ผู้ฟังผู้ชมอยู่ขณะนี้อายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง เกิดสติเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงซึ่งมรรคผลนิพพานตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป